เอาตัวหัวบัดรับต้นเขาเอาไปเฮ็ดหยังตัวนี้
เอาขีมว่ามันแก่
โอ้มันแก่ยกยกพี่น้องมันกันไหนยกกันมาเบิ้งไอ้สองหัวน่ะนี่เอาใส่มือเอาอยู่พี่น้องเบิ้ง อ้าโถพี่น้องบรรยากาศแยกข้านปลูกขมุก
นี่
นี่ก็สามารถเจียงได้เนาะยายข้านเนาะ
แกงแกงได้เขาจะเอาตัวนี้ปลูกนี่
ใส่วิธีปลูกอ๋อวิธีปลูกอีก
เอาลูกมัน
ใส่นี่บ่
แมนเกิดเบิดทุนอได้นี่
โอ้นี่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 บ่วิธีปลูกเนี่ย
เออ
ตัวเอาตัวนี้ฝังไว้
เอาตัวนี้ฝังไว้หัวใหญ่มันเอาขึ้น
โอ
เกิ้ดเบิด ดินแกนก้นยาก
ดินเจียนดินเจียนจักหน่อย
ดินขมไหมเดี๋ยวดินอิหยังกูมาขม
โอ้พี่น้องครับตัวนี้หัวใหญ่จักหน่อยเนาะ
ใหญ่ปานใดบุนี่มันแกนงัดบ่ขึ้น
มีหากหากมันสีขาวตัวนี้เจ้าข้าน
อืม
นี่ครับบรรยากาศโอ้การการจะเอาหัวไปประกอบอาหารนี่จัก
สองปี
สองปี
มันจะได้กินของ
โอ้พี่น้องครับนี่ เอาดึงขึ้นมาเลยเฮียข้านเอาโอ้พี่น้องเลย
หัวบ่ใหญ่หัวบ่ใหญ่
นี่นี่ เอาขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง
แน่ ปีนี้
หัวบ่ใหญ่ปานไหนเนาะ
อืม
แต่ว่าพ่อเกียงได้เนาะนี่ตึ้งเนี่ยอันนี้หากเนาะเฮียข้านสวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาชมอ่าขมุกกันวะนี่ครับยายข้านมันปลูกขมุกไว้พี่น้องอ่าถั่วอายุหลายปานไหนล่ะไอ้ขมุกนี่สองปีมันเป็นหัวเขาใหญ่ยายข้านเป็นหัวแล้ว
เขาแกงได้อยู่ แล้วจะได้ปน หัวบ่ใหญ่ดอก
หัวบ่ใหญ่ใส่มาพี่น้องหลังจากอ่าหวยออกแล้วเพิ่นช้ำใจเพิ่นอันซื้อซื้อบ่ถือหวยบางสีขุดอีขมุกไปขายบ่ยายข้าน
โอ้ แม่น
ครับพี่น้องยายข้านสิมาขุดโอ้ยบรรยากาศพี่น้องกาดของเพิ่นนี่วันนี้รับต้นมันกินได้บ่นี่นะ
เออแกงแซ่บหนึ่งป้าขมุก
หนึ่งกระแซบใส่มาพี่น้องมันก็ได้โอ
หัวบ่ให้ญ่ดอกขมุกปีนี่
หนึ่งไม่ไม่จักต้นยายข้าน
ต้นหนึงก็มีหัวเดียวแล้วเนาะ
หัวเดียวปลูกกันขมุกนี่เอาหยังมาปลูก
เอาลูกมัน
โอ้
ในหัวบ่ใหญ่สั่น
อ๋อ
นี่ละหัวมัน
อืมนี่หัวอันนี้ก็คือหัวหัวเนาะ
แมนทำนี่ก็มาแกงหนึ่งมาหมดเลย
มาโถพี่น้องครับยายข้านจะพาไปเบิ่งอีกลำต้นก็กินได้บ่ยายข้าน
ต้น น้ำต้นกินได้
กินได้เอาไปแกงเอาอันช่วงนี้เขาเขากินบ่อ่ะเขากินลำต้นบ่โอ้ช่วงหน้าฝนบ่ยายข้านเขาจังสีกินมาขุดให้เบิ่งอีกพี่น้องหลังจากได้ได้หัวหนึ่งแล้วครับซุปปีเนี่ยได้หลายปานใดยายข้านอันมาขุดนี่หัวละสี่โลโอ้หัวนะขมุก
แกงได้ นาพุ นี่ หัวใหญ่ให้ตัวบ่แกงหัวหนึ่งกะแสบแสบมันเหนียวดีของพวกเขา
ขุดไปขายพี่น้องเนี่ยหัวจักบาท
โลละยี่สิบห้าบาท
โอ้โลหนึ่งบาทบาทนี่หัวหนึ่งจักโลบาทนี่พอโลวะ
ไป แล้วหัวกับพ่อโอ๊ยหัวเป็นหัวดอก
หัวใหญ่นี่ครับ
อืม
นี่ครับหัว
บ่ใหญ่
โอ้นี่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
บ่บ่บ่
มันบ่ใส่ปุ๋ยบ่ยายข้าน
บ่ใส่เดี๋ยวปลูกถิ่นไว้ซื่อนี่ว่า
ใส่ถิ่มไว้พันนะนี่ครับบรรยากาศโอ้มีขมุกครับไปบรรยากาศการขุดขมุกของยายข้านบ่ค่อยแก่นปานใดเนาะยายข้านเนาะบ่ค่อยแก่นปานใดมันว่า
ที่นี่แกคนได้ปลูกหลายโพด
เดี๋ยวหัวหนึ่งเลยอันนี้บ้านโลหนึ่งแล้วยายข้านเนาะบ่ถึงกันบ่
บ่เป็นหัวยังว่าปีนี้ก็มาเก็บเอาต้นนี้มันปลูกที่ใกล้นี่
อืมการปลูกเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวใส่อ่านปุ๋ยหยังร่อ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 งหุ่มบ่
อือฮึ
บ่ใส่เลย
ถังมันซื่อๆคักๆนี่ว่าแต่แม่นมีคุณนะโอ้ยหัวใหญ่ของเขาของเขาว่าน
ใส่ใส่ปุ๋ยคอกก็สิดีเนาะ
แม่นเขาว่านเขาได้หัวละโลหาโลหัวละร้อยกว่าบาทเขาไปซื้อบ้านกลางหัวหนึ่งร้อยแปดสิบ
เอามาปลูกบ่
มากินวะแกงเอาเขาขึ้นเหล่าเบิดผีเบิดหนองกินกับบ่เบิดตอนนั้นเขาขายโลสามสิบ หากเขาหักบ่เคยขายโลสามสิบเขาขายแต่โลยี่สิบห้าบาท
ประมาณจักต้นยายข้าน
หลายเยอะเนาะ
หลายต้นเนาะโอ้พี่น้องเลย ปลูกง่ายทั้งนั้นเนาะฝังไว้ฝังไว้เลยเห็นปะฝังไว้ฝังไว้ย่ำย่ำนั่นก็มาขุดเอาเพิ่นใส่ปุ๋ยครับพี่น้องครับมาชมขมุกพี่น้องเห็นบรรยากาศว่าเป็นหัวใหญ่ปานใดโอ้ตัวนี้หัวใหญ่เนาะยายข้านเนาะพ่อโลวะ
พ่ออยู่นะ ดินแกนก้นยาก
ดินเจียนดินเจียนจักหน่อย
ดินขมไหมเดี๋ยวดินยังกูมาขม
โอ้พี่น้องครับตัวนี้หัวใหญ่จักหน่อยเนาะ
ใหญ่ปานใดบุนี่มันแกนงัดบ่ขึ้น
มีหากหากมันสีขาวตัวนี้ยายข้าน
อืม
นี่ครับบรรยากาศโอ้การการจะเอาหัวไปประกอบอาหารนี่จัก
สองปี
สองปี
มันจะได้กินของ
โอ้พี่น้องครับนี่ เอาดึงขึ้นมาเลยเฮียข้านเอาโอ้พี่น้องเลย
หัวบ่ใหญ่หัวบ่ใหญ่
นี่นี่ เอาขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง
แน่ ปีนี้
หัวบ่ใหญ่ปานไหนเนาะ
อืม
เราพ่อเกียงได้เนาะนี่ตึ้งเนี่ยอันนี้หากเนาะเฮียข้าน
ก็แจ้งได้อยู่ หากมัน
หากมัน
ของสว่างของหัวละสี่โลห้าโลของเขา
อืม
อันนี้ก็มุกปลูกพี่ไก่เอง
โอ้อันนี้เขาก็ซับเอาอันเอาตัวหัวบัดรับต้นเขาไปเห็นอย่างตัวนี้
เอาขีมว่ามันแก่
โอ้มันแก่ยกยกพี่น้องมันกันไหนยกกันมาเบิ้งไอ้สองหัวน่ะนี่เอาใส่มือเอาอยู่พี่น้องเบิ้ง ป้าโถพี่น้องบรรยากาศแยกข้านปลูกขมุก
นี่
นี่ก็สามารถเจียงได้เนาะแยกข้านเนาะ
จ้างแกงได้เขาจะเอาตัวนี้ปลูกนี่
ใส่วิธีปลูกโอ้วิธีปลูกอีก
เอาลูกมัน
ใส่นี่บอก
แมนเกิดเบิดทุนอได้นี่
โอ้นี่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 บอกวิธีปลูกเนี่ย
เออ
ตัวเอาตัวนี้ฝังไว้
เอาตัวนี้ฝังไว้หัวใหญ่มันเอาขึ้น
โอ
เกิ้ดเบิดสุนอได้นี่จังสีจังสีนี่
โอ้ตัวตัวนี้กันตัวนี้ตัวนี้อ่าฝังไว้ในดิน
แมน
นี่ฝังไว้จังซี่
เออ ย่ามนั้นเขาจะมาขยาย
บัน บันหัวใหญ่ก็เอาไปอันประกอบอาหาร
แมน
โอ้วิธี
โอเคออกจัง นี่
ขมุกนี่
ถ้าเบิ่งงานนั้นก็ผุขึ้นว่านี่
โอ้อันนี้ก็ฝังไว้ตัว
แมน
บันหัวใหญ่เขาก็เอาไปขายหรือว่าเอาไปประกอบอาหารได้
ขายหลายแล้ว ห้อยคนไปขายวัน ขายหัวละสามสิบหัวละยี่สิบแล้วแต่ น้ำหนักมัน ขายโลยี่สิบห้าบาท
โอ้นี่พี่น้องครับนี่หัวขมุก
ดูตีละลูกมัน
ตัวนี้ก็คือลูกอันนี้คือหัวสามารถประกอบอาหารได้เนาะยาข้านเนาะ
อืม
อืมอันนี้สองหัวพ่อแกงตัวสองหัวนี่
นี่ โอ้ยหัวเดียวแกงบดดอกมันแหนน
ที่ ครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ตอนนี้สวนยายข้านบรรยากาศการปลูกขมุกครับวันนี้ผมแชงหาบาทขอขอบคุณและสวัสดีครับ